เป็นอื่นเลย แม้แต่ที่เรามาวันแรกก็เหมือนกัน ขอเตือนไว้ก่อนนะ คุณอย่าเอาประทัดยักษ์มาเล่นบ่อย เดี๋ยวจะโดนยักษ์มันเอาไม้กระบองฟาดหัวเขาให้ <laughs> เดี๋ยวจะตายไปซะเปล่าๆฟรีๆพี่น้องที่เคารพครับ ตามกฎหมายมาตราที่หกสิบสามบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการชุมนุมโดยปราศจากอาวุธนะครับโดยสันติวิธีและปราศจากอาวุธ พี่น้องที่เคารพครับนี่เป็นสิทธิของพี่น้องประชาชนตามกฎหมายเลยนะครับนอกจากนั้นสิทธิอันชอบธรรมของพ่อแม่พี่น้องนะครับบุคคลย่อมมีการ อันได้รับย่อมมีสิทธิในการที่จะติดตามและร้องขอให้มีการตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ และก็ต้องได้รับการคุ้มครองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าคิดแต่ว่าพี่น้องประชาชน ที่มาเปิดเวทีอยู่หน้าปปชแห่งนี้นั้น อย่าคิดเป็นอื่นไกลนะครับเพราะ กฎหมายได้บัญญัติเอาไว้ว่าการมาทำหน้าที่ในการตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐนั้นถือว่าถูกต้องตามกฎหมายครับพ่อแม่พี่น้องครับขอเสียงตบมือดังๆหน่อยนะครับ นี่เป็นสิทธิหน้าที่ของพี่น้องประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศชาตินะครับผมต้องขอกราบเรียนนะครับหลายสิ่งหลายอย่าง ที่แกนนำกวป ได้พูดไปนะครับ ทุกวี่ทุกวันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อะไรนะ ติดคุกก็ไม่กลัวตายก็ไม่กลัวเพราะเรามันเลยวาระนี้มาแล้วใช่ไหมพี่น้องครับข้ามพ้นมาแล้ว ถ้าเพื่อบ้านเพื่อเมืองแล้วเราเสียสละได้ทั้งนั้นนะครับ นะครับผมว่าทุกวันนี้น่าแปลกนะ ทหารก็พยายามที่จะปรามปรามพี่น้องประชาชนคนโน้นคนนี้ว่า อย่าเล่นรุนแรงนะอย่าเล่นเกินเกินขอบเขตแต่ในขณะเดียวกัน โจรทางใต้ก็ฆ่าพี่น้องทุกวี่ทุกวันก่อเหตุทุกวี่ทุกวันก็ไม่เห็นใจไปจะไปจับ ไม่เห็นสนใจจะไปกำจัดโจรได้เลย และนอกจากนั้นพี่น้องครับแต่น่าแปลกในยุคนี้เวลานี้ ทหารที่บอกว่าเป็นทหารของประชาชนนั้นกลับกลายเป็นว่าทำไมต้องปล่อยให้เอาอาวุธสงครามมาเล่นกัน อยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองไปหมดใช่ไหมพี่น้องครับ เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับผมว่า ประเทศประเทศไทยของเราเนี่ยมันจะวุ่นวายกันไปถึงขนาดไหน นะครับด้วยความพิกลพิการของการทำงานของระบบราชการอย่างนี้นะครับเกิดการเข้าข้างที่ผิดรูปผิดแบบนะครับ ไปเข้าข้างกับโจรกบฏไปเข้าข้างกับคนที่ทำลายระบบประชาธิปไตยไปเข้าข้างกับคนที่ ไปชอบระบบเถื่อนเถื่อนป่าเถื่อน ที่นอกเหนือกฎหมายที่บัญญัติเอาไว้ โดยเฉพาะก็คือมีการเรียกร้องให้มีนายกคนกลางหรือตามมาตราเจ็ด ก็แน่นอนแล้วครับว่าไม่เป็นน้องก็พวกนี้ก็พวกเขาเรียกว่า พวก พวกเดียวกันพวกเก่า พวกหัวเก่าด้วย หัวเก่านี่ก็คือไม่คิดเป็นอื่นหรอกครับในเมื่อเส้นทางประชาธิปไตยมันอยู่ดีๆบ้านเมืองมันเจริญมาเรื่อยๆ เหตุการณ์ก็ไม่มีร้อนแรงอะไรอยู่ๆก็สร้างความปั่นป่วนกันขึ้นมา อยู่ๆก็สร้างการปั่นป่วนกันขึ้นมายกระดับครั้งแล้วครั้งเล่าวุ่นวายกันทั่วบ้านทั่วเมืองก่อม็อบกันทุกถนนทุกหนทุกแห่ง พี่น้องครับอยู่ไม่วายทุกวี่ทุกวันจนกระทั่งพี่น้องกวป และพี่น้องมวลชนทั้งหลายจึงอดไม่ล้นทนไม่ได้ก็จำเป็นจะต้องมาเปิดเวทีตรงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเล็งเห็นอยู่แล้วว่าไอ้หัวหน้ากลุ่มหัวหน้าแก๊งอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ คณะกรรมการปปชนี่เอง นะครับ ซึ่งดูจะเห็นได้ว่าขณะนี้กำลังมีการที่จะใส่ร้ายใส่ความกับคนดีที่ทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองนะครับซึ่งเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนตามระบอบประชาธิปไตยถูกเลือกคัดสรรมาถูกต้องตามคลองคองธรรมเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่ว่าขณะนี้ก็มาเล่นปุยี่ปุยำกันในช่วงที่เป็นรัฐบาลรักษาการกาจะฟาดฟันเอาให้ล้มแลดิ้นกันไปเลย ผมก็ต้องบอกกราบเรียนพี่น้องตามตรงว่าอย่างนี้มันไม่ยุติธรรมนะครับ พวกท่านนี่พยายามไปหาข้อมูลโดยที่ว่าไปหาข้อมูลนั้นไปเอาจากฝ่ายค้านที่เป็นพรรคพวกของท่านเนี่ยนะครับ ที่มีการใส่ร้ายกล่าวหา และผลที่สุดก็มีการกล่าวใส่ร้ายแบบลอยๆว่าสร้างความเสียหายอย่างมากมาย เสียหายกันทุกขั้นตอนของการทำโครงการประมูลข้าว แล้วก็ไม่มีรายละเอียดนะครับพ่อแม่พี่น้องคำว่ามากมายเนี่ย มันเป็นการที่ว่า รวมกันรอบโลกไปเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นการที่ใส่ร้ายอย่างโหดเหี้ยมมาก แล้วเสร็จแล้วพี่น้องครับ กินกันทุกขั้นตอน มันพูดได้ละเอียดยิบเลยนะ กินกันทุกขั้นตอนแล้วมันก็ไม่ชี้แจงมาว่า ขั้นตอนที่หนึ่งที่สองที่สามกินกันยังไง มันก็ไม่พูดแต่มันบอกแต่เพียงว่ากลางๆ กำกวมกำกวมบอกว่ากินกันทุกขั้นตอน โกงกันทุกขั้นตอนดูซิอย่างนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องพอตัดสินออกมาพออ่านคำพิพากษาอ่านสำนวนคดีก็จะบอกว่า ข้อมูลน่าเชื่อถือน่าน่าจะเป็นไปได้ แล้วก็จะมีการตั้งสมมติฐานอย่างนี้โดยตลอดนะครับไอ้พวกตุลาการที่ตัดสินก็จะมีการ ตั้งสมมติฐานกันขึ้นมาเองแล้วก็ตัดสินกันเอาเอง ซึ่งการตั้งสมมติฐานกันขึ้นมาเองอย่างนี้นั้นผมก็ขอกราบเรียนพี่น้องให้ได้รับทราบว่ามันไม่มีใน ทฤษฎีของการตัดสินทางตัวบทกฎหมาย ก็อย่าไปทำ ไปยัดเยียดข้อกล่าวหาให้เสร็จยังไม่พอยังไปยัดเยียด มาตราให้เอาให้หนักๆเอาโทษทันหนักๆอย่างนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมถือว่าป่าเถื่อนมาก เรียนกฎหมายมาเสียเปล่าไม่มีความยุติธรรมไม่มีจริยธรรมคุณธรรมในจิตใจแล้ว คุณจะทำงานไปทำไม ก็บอกแล้วมันทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองย่อยยับทำให้ประเทศชาติเสียหายทำให้ประชาชนบ้านเมืองเกิดความวุ่นวาย เพราะพี่น้องประชาชนเขารับไม่ได้กับพฤติกรรมอย่างนี้นะครับ แม้แต่คณะตุลาการตามศาลต่างๆก็ตามแล้วแต่ นะครับที่ไปตัดสินเข้าข้างกับพวกกบฏมีการปกป้องพวกกบฏทั้งทั้งที่พวกกบฏคือคนที่กระทำความผิดกฎหมาย แล้วก็โดยเฉพาะสมัยโบราณเขาเรียกว่าจะต้องมีการตัดสินประหารเจ็ดชั่วโคตรใช่ไหมพี่น้องครับ แต่ว่าผมได้ไม่น่าเชื่อว่าตุลาการศาลแพ่งจะไปตัดสินอย่างนั้นเป็นการปกป้องคนชั่วนะครับและสำนักงานปปชซึ่งอาจจะต้องแปลความใหม่แล้วที่บอกว่าปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับปกป้องหรือการปราบปรามทุจริตแห่งชาติ พี่น้องครับสงสัยจะต้องแปลเป็นความหมายใหม่ก็คือว่าปกป้องคนชั่วแห่งชาติแล้วใช่ไหมพี่น้องครับ มันถึงจะถูกนะครับ เพราะมีการสร้างปัญหามีการใส่ร้ายแบบรับลูกกันโอ้โหไอคนนี้เสิร์ฟเรื่องนี้มาเสิร์ฟคดีนี้ร้องเรียนคดีนี้มาปุ๊บอ้าวปรากฏว่าพิจารณากัน ไม่รู้มองหรือไม่มองอักษรหรือมองไม่มองกระดาษหรือเปล่าก็ไม่รู้เสร็จแล้วไปยังไงเอารับไว้รับไว้พิจารณา ก็รับไว้พิจารณานั่นแหละครับเป็นเรื่องที่ มันเหมือนกับว่าเตรียมการกันไว้แล้ว เตรียมการกันไว้แล้วนะครับในการที่จะไปเด็ดศึกรัฐบาลในการที่จะไปเด็ดศึก รัฐมนตรีหรือสสพรรคเพื่อไทยพี่น้องครับ ไม่ว่าสิ่งอื่นได้ละครับคดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็รัฐบาลก็รู้สึกจะย่ำแย่และพรรคเพื่อไทยก็โละกันไปแทบจะหมดทั้งกระดานละ โดยเฉพาะคดีเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เรื่องที่มาของสวนั่นแหละ ที่ผมได้กราบเรียนให้พี่น้องให้ได้รับทราบก็คือว่าสสจำทั้งหมดนะครับของพรรคเพื่อไทยในฝ่ายรัฐบาล และพรรคร่วมด้วยแล้วก็รวมทั้งหมดก็รวมทั้งสว ที่มีการเลือกตั้งมานะครับที่เขามองเห็นว่าประเทศชาติบ้านเมืองมันไม่เป็นประชาธิปไตยจำเป็นจะต้องการเกิดการแก้ไขแม้แต่สวต้องให้มาจากการเลือกตั้ง โดยรัฐธรรมนูญของปี สี่สิบ นั้นก็เป็นประชาธิปไตยก็มีการเลือกตั้งครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะฉะนั้นทำไมรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ตอนลำดับแรกที่มีการเขียนกฎหมายใหม่ๆ ก็บอกมีการบอกว่าเสื้อแดงพี่น้องประชาธิปไตยอย่าเพิ่งนะไม่ต้องมาต่อต้าน นะฮะขอให้มีการผ่านกฎหมายไปก่อนผ่านประชามติประชาชนไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาแก้ไขกันทีหลังแต่เวลาพี่พี่น้องประชาชนรัฐบาลจะมาแก้ไขทำไมต้องถูกขัดขวางล่ะครับ แล้วเวลาขัดขวางเสร็จยังไม่พอยังมาชี้มูลความผิดบอกว่า นะฮะ สสและก็สวที่ลงชื่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องที่มาสวไม่ถูกผิดกฎหมาย อย่างนี้มันถูกต้องที่ไหนครับพ่อแม่พี่น้องครับมันไม่เป็นธรรม แต่เวลาของรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์นี่มีการออกกฎหมายไม่ว่าจะเป็นพระราชกำหนดไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติ ไม่ว่าจะเป็นพระราชกฤษฎีกาออกกันอยู่นั่นแหละครับพ่อแม่พี่น้องครับ และใครไปทัดทานก็บอกว่าชอบทำแล้วอย่างง้นอย่างนี้ก็ไม่สนใจ แต่เวลาที่รัฐบาลอื่นรัฐบาลที่เขาฝ่ายตรงกันข้ามเขาก็พยายามที่จะขัดขวางกันทุกรูปแบบพยายามที่จะฟ้องร้องกันทุกรูปแบบจนเรียกเลยว่าเหมือนกับเขาเรียกเลยว่าฉายาลูกเขาอีช่างฟ้องใช่ไหมครับพี่น้องครับ มันดูว่าเรื่องอะไรต่อมีอะไรมันไม่น่าจะไปฟ้องร้องต่อศาลต่อหน่วยงานอันนั้นนี้มันก็ฟ้องร้องกันไปหมดเอาเลย โดยเฉพาะสิ่งที่พี่น้องได้เห็นก็หลายเรื่องหลายอย่างนี่ผมเป็นแต่เพียงว่ายกตัวอย่างมาให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบนะครับ ในสำหรับค่ำคืนวันนี้ พี่น้องครับก็ได้เดินทางมาสู่เวลาขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ผมเองสมศักดิ์จตุคามนะครับรับทำหน้าที่นะครับผู้ปิดเวทีนะครับสำหรับเวทีของกปป.ซึ่งก็จะต้องใช้เวลาในการที่จะพักผ่อนหลับนอนให้สบายพี่น้องครับสำหรับค่ำคืนวันนี้พี่น้องที่อยู่ตรงนี้และอยู่ทางบ้านด้วยเราอย่าไปคิดเป็นอื่นไกลนะครับการเสียงปุ้งปังปุ้งปังนั้นให้คิดซะว่าไอ้พวกมันน่ะมันจุดประทัดที่ว่าอาจจะพ่อมันก็ตายก็ได้ใช่ไหมพี่น้องครับ พ่อมันตายก็ได้หรือแม่มันตายก็ได้มันก็จุดประทัดจุดนะฮะผู้ให้ได้ยินเสียงเป็นสัญญาณส่งดวงวิญญาณไปก็ได้ อันนี้แล้วพรุ่งนี้คอยดูข่าวหน้าหนังสือพิมพ์เถอะมันจะเขียนข่าวบอกว่าเอาแล้วกวปป่วนปปชแล้วเห็นไหมล่ะครับพี่น้องครับชัดเจนเลยเหมือนวันแรกที่เราเจอนั่นแหละข่าวพวกนี้มันออกมาเพื่อในการกล่าวร้ายใส่ร้ายพวกเราครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วง ค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกภาคส่วนนะครับพี่น้องที่เดินทางมาจากราชบุรีพี่น้องเดินมาจากนครนครปฐมพี่น้องเดินมาจากทุกสารทิศนะครับที่มาร่วมชุมนุมกับพี่น้องกปป.พี่น้องที่มาจากจังหวัดสมุทรปราการที่เป็นหลักยืนนะครับ พี่น้องปทุมธานีนนทบุรีก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านมาร่วมกิจกรรมการเมืองภาคประชาชนที่เวทีกปป.แห่งนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณนะครับที่บริจาคข้าวปลาอาหารมาเลี้ยงพี่น้องมวลชนนะครับ นะครับบริจาคน้ำดื่มทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพี่น้องครับรวมทั้งทุนทรัพย์ในการที่จะใช้จ่ายค่าเวทีด้วย นะครับก่อนอื่นใดนะครับพี่น้องครับสิ่งที่จะลืมไม่ได้ก็คือผู้ที่ลิงก์สัญญาณไปทั่วไทยทั่วโลกก็คือ ไทยไวท์ ดอท โอ อาร์ จี นะครับผู้ที่ลิงก์สัญญาณอยู่ข้างหน้าผมนะครับถ่ายทอดตลอดทุกวินาทีเลยนะครับคนนี้ขยันมากนะครับทำงานรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองนะครับเพื่อให้การสื่อสาร ต่อพี่น้องคนไทยนะครับทั่วทั้งประเทศทั้งโลกได้รับรู้ด้วยว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองภาคประชาชนมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณไปถึงเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมดูแลสถานีวิทยุในคลื่นเครือข่ายของกลุ่มกวปนะครับกลุ่มสื่อวิทยุของประชาชนเพื่อประชาชนนะครับแล้วก็โดยเฉพาะคลื่นแม่ข่ายจากจังหวัดสมุทรปราการคลื่นผู้กล้านะครับ เก้าสิบจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับโดยมีผอ.หนุ่มโคราชเป็นผอ.นะครับเป็นผู้ดูแล แล้วก็นอกจากนั้นพี่น้องที่เคารพครับ ในสำหรับค่ำคืนวันนี้พี่น้องที่จะเดินทางกลับไปพักผ่อนนะครับที่บ้านของท่านก็ขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพและขอให้ท่านมีความสุขมากๆนะครับพรุ่งนี้มาต่อสู้กันใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ และสำหรับค่ำคืนวันนี้ผมก็ต้องขอโอกาสนี้ปิดเวทีลงไว้แต่เพียงเท่านี้ราตรีสวัสดิ์ครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับ